สวัสดีทุกคน มาดูความเห่อลูกแมวของฉันต่อ มื้อนี้กินข้าวแล้วข้อยก็พามันลงมาแล่นเล่น จะแม่นวุ่นวายเนาะมื้อนี้ แม่ก็สิคาบขึ้นเฮือนอีกแล้ว มาเบิ่งนางเสี่ยวอ้ายกัน อันมื้อนี้เพิ่นกินข้าวแซ่บกินข้าวอิ่มเด้อ 10 ปีสี่ชาติเพิ่นบ่ให้จับเด้ คันบ่กินข้าวอิ่มหั่น อันสองสามโตนี้นั่นพามันลงมาแล่นเล่นเกือบครึ่งเดือนแล้ว มันยังอยู่หม่องเก่าอยู่ สำรวจหม่องใหม่แหน่สู ส่องนั่นส่องนี่หั้นแหละไปเพิ่นนี่ ซ้อมไว้บ่ เผื่อมื้อใดอดอยากสิได้แทะไม้กินสูเอ้ย เอ้า โตนี้ก็บ่น้อยหน้ากัน เอาซ้อมกันไว้สู มันก็สิคิดว่าชีวิตคือมันลำบากแท้น้อ บ่เป็นหยัง เฮาสิลำบากไปนำกัน มื้อนี้ตาเสี่ยวไปนี่คือไคแน่เด้ อันตอนเช้าข้อยก็เช็ดให้มันแล้วได้แหละ พุ้นนะ หันมาปานว่าพระเอก MV หล่อแท้ๆ มาต่อกันที่เสี่ยวอ้ายกัน ข้อยรู้สึกว่ามันมึน มึน มึนกว่าเก่าอีก มันนี่เป็นโตการของทุกเรื่องเลย ร่างกายเพิ่นแข็งแรงเด้อ นางเอก MV คู่กับพระเอกวางยานี่หั้นแหละ และสุดท้ายฟูฟูของเฮานั่นเอง เป็นแมวที่นิ่ง แต่อย่าให้อยู่กับผู้อื่นเด้ มันสิบ่นิ่งขึ้นมาทันทีเลย ล่าสุดข้อยก็ยัดเยียดความฮักให้ทั้งสองโตแล้ว ไปเลยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อ